ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทำโจทย์เกี่ยวกับ PN junction นะครับ ข้อเนี้ยเขาให้ doping profile มาก็คืออันนี้เขาเรียกว่า doping profile นะครับ มันเป็นกราฟของแกน x เนี่ยจะเป็นระยะทางนะครับ มีหน่วยเป็นเมตร หรือว่าเซนติเมตรนะครับ อันนี้แล้วแต่โจทย์เนาะหน่วยเซนติเมตรอ่ะแล้วก็แกน y เนี่ยก็จะเป็นความเข้มข้นนะครับของ acceptor หรือว่า donor atom นะครับ มีหน่วยเป็น cm -3 เนาะประมาณนี้ครับ ก็จากข้อนี้เนี่ย โจทย์เนี่ยกำหนดให้ตรงนี้เขาเรียกว่าไอ้นี่ ตรง EsEo นะครับ เดี๋ยวผมเขียนมาให้ EsEo บางทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไปเจอในตำราอื่นครับ จะเป็นแบบนี้ ES นี่มันคือสนามไฟฟ้านะครับ มันมีชื่อเรียกว่า dielectric constant of free space นะครับ คือถ้าแยกเป็นตัวเนี้ยเดี่ยวๆ ก็จะเท่ากับ 8.85 นะครับ คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 นะครับ cm แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอันนี้ตัว e แล้วก็ตัว s นะครับ จะเท่ากับ 11.75 11.7 นะครับ ประมาณนี้ ก็ข้อแรกเนี่ย ข้อ A เนี่ยเขาถามหา V built in นะครับ VI คือ built in ก็คือแรงดันภายในนะครับ ก็เราเริ่มเลย A เดี๋ยวผมจะยัดสูตรเลยเนาะ <laughs> เหมือนเดิม V built in เท่ากับ KT ส่วนด้วย Q แล้วก็ ln ของ N acceptor แล้วก็ N donor นะครับ คูณกัน ส่วนด้วย อันนี้เป็น intrinsic นะครับ intrinsic constant นะครับ เป็น Ni นะครับ อย่าลืมยกกำลังสองนะ โอเค ไม่มีอะไรมากครับ ก็แทนค่าไปเลย ตรงนี้มีก็คือจะมีค่าเขาจะเรียกแบบนี้นะ เป็น thermal voltage นะครับ thermal voltage ที่ 300 เคลวินนะครับ จะมีค่าคงตัวอยู่ที่ 0.0259 นะครับ แล้วก็ ln ทีนี้ n acceptor โจทย์ให้มาหรือไม่ โจทย์ให้มาไหม ก็ขึ้นไปดูนะครับ n acceptor เนี่ยจะอยู่เส้นนี้นะครับ อันนี้คือ n acceptor ผมเขียนตรงนี้ดีกว่า ขีดเส้นนี้คือ n acceptor นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 16 นะครับ แล้วก็ n donor เราไปดูตรงนี้นะครับ n donor จะอยู่ในเส้นนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 15 นะครับ ส่วน intrinsic นะครับ จะมีค่าเท่ากับ โจทย์ให้มาไหม โจทย์ไม่ได้ให้มานะครับ ก็ intrinsic น่าจะใช้ค่ามาตรฐานนะครับ ก็คือ 1.5 คูณ 10 ยกกำลัง 10 นะครับ อย่าลืมยกกำลัง 2 ด้วยเนาะ ตามนี้ แล้วก็ที่เหลือก็คืองานจับกังครับ ก็คือคิดเลขเลย กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่าไหร่ครับ 0.635 ป่ะ โอเค ถ้าใช่ก็ถูกนะครับ ก็จบแล้วสำหรับข้อ A ไปข้อ B ต่อเลยเนาะ ข้อ B เขาถามหา xn นะครับ แล้วก็ xp ทีนี้เอา xn ก่อนแล้วกัน ผมก็มีสูตรหา xn มาให้นะครับ จริงๆตีรูทยาวๆไปเลย ก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมเรียกว่า EO อ่ะ ผมไม่รู้ชื่อจริงมันอ่ะ EsEo ส่วนด้วย Q อันนี้คือ Q นะครับ ไม่ใช่ 9 Q แล้วก็วงเล็บ NA ส่วนด้วย N donor แล้วก็คูณกับ NF acceptor นะครับ บวกด้วย N donor ยกกำลังสอง แบบนี้นะครับ แล้วก็คูณด้วย V built in นะครับ ประมาณนี้ โอ้ ตียาวเกิน <laughs> ใช้แค่นี้เอง แล้วก็ตีรูทอีก แต่คราวนี้ใช้ยาวจริงละ นี่แบบนี้ ก็แทนค่านะครับ ไอ้ตรง dielectric constant เนี่ยก็ดูจากด้านบนนะครับ แทนค่าไปเลย คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 นะครับ คูณด้วย Q คือค่าประจุไฟฟ้านะครับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ แล้วก็ n acceptor เท่ากับ 10 ยกกำลัง 16 นะครับ ตามโจทย์บอกเลย ส่วนตรง n donor คูณกับ n acceptor อันนี้ผมคิดไว้แล้วนะ เท่ากับ 10 ยกกำลัง 31 บวกด้วย n donor ยกกำลัง 2 นะครับ อันนี้ก็คิดไว้แล้วเหมือนกัน <laughs> ส่วน V built in นะครับ ก็หาจากข้อที่แล้ว 0.635 ตามนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆกดเครื่องคิดเลขตามนะครับ ก็ผมกดเครื่องคิดเลขมาแล้วเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ หน่วยเป็นเซนติเมตร เรามักจะแปลงเป็นรูปไมโครเมตรเสมอนะครับ ก็คูณ 10 ยกกำลังลบ คูณ 10 ยกกำลัง 4 เข้าไปนะครับ จะได้ 0.864 หน่วยเป็นไมโครเมตรนะครับ เขามักจะตอบแบบรูปแบบนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทีนี้ เราได้ xn มาแล้ว เราหา xp นะครับ จากสูตรนี้เลย xp เท่ากับ n donor คูณด้วย xn นะครับ ตรงนี้ก็เป็น n acceptor แล้วก็เทค่าเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมเลย 0.864 ส่วน 10 ยกกำลัง 16 นะครับ เพื่อนๆกดเครื่องคิดเลขมาได้เท่าไหร่ครับ 0.0864 ป่ะ หน่วยไมโครเมตรนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ข้อ C ให้วาด Energy band diagram นะครับ ของ แล้วก็มี EF EC แล้วก็ EV ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาวาดนะครับ Energy band diagram เวลาจะตี Energy band diagram เนี่ย ก็ให้ขีด 3 เส้นมาก่อนนะ แบบนี้ ก็แบบนี้นะครับ เส้นบนเราให้เป็น E ของ conduction band นะครับ EC แล้วก็ลากไปแบบนี้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นของ EF นะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเรื่องสีเนาะ <laughs> ก็เพื่อนๆชอบสีอะไรก็ใช้สีนั้นเลย อันนี้ผมแยกตามแบบที่ตัวเองชอบเฉยๆ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน มันมักจะมี3เส้นแบบนี้เสมอนะ โอเค ส่วนตรงเนี้ยช่วงที่มันลดลงกระทันหันเนี่ย เราจะให้เป็นชื่อว่า ตรงแกน x เนี่ยจะเป็น ตรงเนี้ยมันจะเป็นฝั่งที่แยกระหว่าง P type กับ N type นะครับ P type N type แสดงว่าแกน x เนี่ยน่าจะเป็นระยะทางนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็ลบ xp ตรงนี้ก็เป็นบวก xp นะครับ เป็นระยะทาง xn สิ ครับ แล้วก็เราก็ไปเขียนรายละเอียดนะครับ E conduction band แล้วก็ตรงนี้เป็น EF แล้วก็ตรงนี้เป็น E ของ valence band นะครับ ตรงเส้นตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่า depletion region นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ให้วาดรูปสนามไฟฟ้าต่อระยะทางนะครับ พร้อมทั้งหา Emax นะครับ ไม่ใช่ Emax ชื่อเพื่อนนะครับ Emax ก็คือสนามไฟฟ้าสูงสุดนะครับ สนามไฟฟ้าสูงสุด เดี๋ยวผมหา Emax ก่อนแล้วกันง่ายดี Emax นะครับ มีสูตรเป็น Q N N ผมเอา N donor แล้วกันเนาะ แล้วก็เป็น xn ส่วนด้วยไอ้นี่ dielectric constant นะครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไป xn ที่เราได้นี่คือเท่าไหร่นะ อันนี้มันหน่วยเซนติเมตรใช่ปะ ผมใช้หน่วยเซนติเมตรดีกว่า โอเค ส่วนด้วย อะไรวะ <laughs> ชอบลืมชื่อตลอดเลย Dielectric Constant นะครับ คูณด้วย 8.85 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 14 นะครับ ได้เท่ากับ 13,350 นะครับ จุด7 โวลต์ต่อ cm นะครับ ก็แปลงให้เป็นรูปนี้นะครับ โวลต์ต่อ cm แล้วก็วาดรูปสนามไฟฟ้าต่อระยะทางนะครับ มา จัดไป ตรงนี้ ตรงเนี้ยจะเป็นสนามไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง P type และฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง N type นะครับ มา กราฟจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ตรงเนี้ยฝั่งระยะทางเนี่ยจะเป็นลบ xp นะครับ มีหน่วยเป็นเซนติเมตรใช่ไหม พวก x พวกอะไรพวกเนี้ยเป็นหน่วยเป็นพวกเมตร และตรงนี้จะเป็นบวก np นะครับ บวก xn แบบนี้ชอบพูดผิดตลอดเลย ส่วนจุดตรงเนี้ยก็จะเป็น Emax นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ x เท่ากับ 0 นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ ยากใช่ปะนั่นแหละ <laughs> ปกติครับวิชานี้ ก็ขอลาไปก่อนครับ จุ๊บจุ๊บ